สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอผมอีกแล้วครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาแวะที่วัดท่าปุยทางก่อนจะขึ้นเขื่อนนะครับ นี่คือสร้างยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ดูวิวสวยๆ กับบรรยากาศ 4 โมงเย็นนี่ครับ นี่คือบรรยากาศทางก่อนจะขึ้นเขื่อนนะครับ จะมีวัดอยู่บนยอดเขานู่นเลยครับ ดูบรรยากาศข้างล่างครับ
เขื่อนแม่ปิงตอนล่าง
นี่คือเขื่อนแม่ปิงตอนล่างนะครับ ขึ้นไปบนนู้นเขื่อนภูมิพลจะอยู่บนนู้นครับ เคยพาทุกคนขึ้นไปแล้วนะครับเขื่อนภูมิพล ดูบรรยากาศสวยๆครับ มันฝนตกเลย นี่คือทางขึ้นเขื่อนนะครับ ส่วนตรงนู้นจะเป็น ประตู รับบัตรครับ เราต้องขึ้นไปอีกไกลเลยครับที่ถ้าเราจะขึ้นไปเขื่อน แต่ว่าวันนี้เราไม่ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเราไปมาแล้วนะครับ แวะพาชมบรรยากาศสวยๆยามเย็นครับ เออน้ำน่าเล่นเนาะ เขาให้ลงไหมวะน่ะ
ว่าเขาเปิดทาง
ก็ยังมีรถนักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็แวะเอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็ลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศ ที่ร่มรื่นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น วัดท่าปุยครับ แต่นั่นวัดอะไรผมยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมเคยขึ้นไปแล้วนะครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ ส่วนนี่ก็จะเป็นเขื่อนแม่ปิงล่าง ข้างบนนู้นก็จะเป็น ตรงนี้ซุ้มประตูแลกบัตรครับ บนนู้นก็จะเป็นเขื่อนภูมิพลครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ